ไปดูห้องเรียนของนักเรียนชาวกาน่านะครับที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนักเรียนชาวกาน่าเรียนวิชา ไอ ซี ที โดยการใช้ก้อนหินแทนเมาส์ของจริงครับ สำนักข่าว Joy News เผยแพร่คลิปวิดีโอที่ขณะนี้ส่งต่อกันในโลกโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกาน่าเรียนรู้การคลิกเมาส์ด้วยการใช้ก้อนหินในระหว่างการเรียนวิชา ไอ ซี ที นะครับเพราะว่าพวกเขาไม่มีโอกาสเข้าถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นของจริงได้ครับ ผู้สื่อข่าวของ Joy News ได้เข้าไปยังสถานที่จริงเพื่อดูให้เห็นกับตาในชั้นเรียนของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นออกัสตินคูซี่ครูสอนวิชา ไอ ซี ที ต้องประยุกต์การเรียนรู้ของเด็กๆด้วยการใช้ก้อนหินแทนเมาส์เพราะไม่มีคอมพิวเตอร์ของจริงเลยแม้แต่เครื่องเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรที่หน้าตาเหมือนคอมพิวเตอร์ที่จะเอามาสอนได้อีกด้วยครับ คูซี่ได้สอนให้นักเรียนคลิกซ้ายและขวาบนก้อนหินที่สมมุติว่าเป็นเมาส์และภาพนี้ก็ได้รับการส่งต่ออย่างกระหน่ำในโซเชียลมีเดียแม้ว่าเด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนรู้ด้วยก้อนหินแต่ว่าพวกเขาก็อยากให้รัฐบาลจัดหาคอมพิวเตอร์ของจริงมาให้เพื่อจะได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นซึ่งครูบอกนะครับว่าเคยขอรัฐบาลมานานแล้วแต่ดูเหมือนพวกเขาจะทำหูทวนลมครับ